ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากหายไปนานนะครับ วันนี้นะครับทีมงานของ EA Million เรานะครับ ก็จะพาทุกท่านมารู้จักวิธีสมัครใช้งาน Myfxbook นะครับ Myfxbook จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการบันทึกผลการเทรดนะครับ เพื่อนำมาวิเคราะห์ปรับปรุงนะครับ การเทรดของเราให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็เข้าถึงกำไรได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีขั้นตอนการสมัคร Myfxbook เป็นยังไงครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Myfxbook นะครับ ก็จะพบกับหน้าตานะครับของ Myfxbook นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับไปที่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Sign up นะครับ กด Sign up เข้าไปนะครับ ในการสมัครของ Myfxbook นะครับ เราจะสามารถนะครับ เข้าสู่ระบบ Myfxbook ได้อยู่ สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกนะครับ ก็เข้าไปที่นะครับ Register with My Facebook นะครับ ก็จะเป็นการลงชื่อเข้าใช้ด้วย Facebook นะครับ ช่องต่อมานะครับ ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ล็อกอินด้วยบัญชี Google อยู่แล้ว ก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ได้เลยครับ หากใครยังไม่มีนะครับ ก็สามารถครับ สมัครโดยการกรอก username อีเมล password แล้วก็ password อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับติ๊กถูกหน้าเครื่องหมาย I'm not a robot นะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขแล้วกด sign up ได้เลยนะครับ แต่ว่านะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเลือกลงชื่อเข้าใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาสอนนะครับ ขั้นตอนการสมัครนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับกรอก username email password เข้าไปก่อนนะครับพอ ข้อมูลนะครับครบถ้วนแล้วนะครับ ก็ให้ติ๊กถูกนะครับเครื่องหมายถูกที่สองที่ด้วยกันนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็กด sign up ได้เลยครับ ระบบนะครับก็จะบอกว่านะครับ Account นะครับ สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เช็คที่อีเมลนะครับ แล้วก็เพื่อรับลิงก์เข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับ เมื่อเราเขาเราเข้าไปเช็คอีเมลของเราเรียบร้อยนะครับ ก็จะพบกับลิงก์นะครับที่ทาง Myfxbook ส่งมานะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกที่ลิงก์นั้นได้เลยนะครับ หรือใครจะ Copy แล้วก็มาวางที่ ยู อาร์ แอล แล้วก็กด Enter ไปก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้ Myfxbook นะครับ เอาไว้บันทึกผลการเทรดนะครับของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไป รู้จักกับวิธีนะครับ เพิ่ม Portfolio นะครับ เข้ามาใน Myfxbook ของเรานะครับ แล้วก็ไปเลือกบัญชีนะครับ ที่เราต้องการบันทึกผลการเทรดนะครับ แล้วก็ add เพิ่มเข้ามาที่ Portfolio ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับต่อไปเป็นขั้นตอนการเพิ่ม Portfolio ของเรานะครับ เข้าไปใน Myfxbook นะครับ เพื่อใช้ดูผลการเทรดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่ การนะครับ Set Investor Password ก่อนนะครับ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆครับไปที่ Tool นะครับ Option ครับ หลังจากนั้นนะครับคลิกที่ Server นะครับ คลิก Change นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราใส่รหัสผ่านปัจจุบันของเราเข้าไปก่อนนะครับ แล้วต่อมานะครับคลิกที่ Change Investor Password นะครับ ก็ตรงนี้ให้เราตั้งรหัสผ่านไปนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับกรอก password นะครับ ปัจจุบันแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เป็น Investor Password ตรงนี้แล้วก็ตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่โอเคได้เลยครับ ครับ เมื่อเราคลิกอีกโอเคไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คลิกโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ทุกท่านไปที่ Myfxbook นะครับ ก็นะครับ ตรงนี้ก็ไปที่ Portfolio นะครับ แล้วก็คลิก Add Account นะครับ ต่อมานะครับ My Platform นะครับ ให้เราคลิกนะครับ เป็น MetaTrader สี่ นะครับ Auto Update ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ก็ให้เรากรอกนะครับ ชื่อนะครับ Portfolio ของเราที่เราต้องการครับแล้วก็กรอกไปเลยนะครับ โบรกเกอร์นะครับ ก็เลือกโบรกเกอร์ที่เราใช้งานอยู่นะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ เอ็ม ที โฟร์ ของเรานะครับ ตรงนี้ต้องเลือกให้ถูกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะใส่นะครับรหัสนะครับเลข เอ็ม ที โฟร์ ของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น password นะครับที่เราตั้งนะครับที่ Investor Password เมื่อขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะใส่เข้าไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็กด Create Account นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จสิ้นนะครับครบทุกช่องแล้วนะครับก็ตรวจทานความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกท่านกดที่ Create Account ได้เลยครับ ระบบก็ทำการนะครับ เชื่อมต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ โปรไฟล์นะครับของ เอ็ม ที โฟร์ ของเรานะครับ เพื่อนำผลการเทรดมาบันทึกไว้ที่ระบบของ Myfxbook นะครับ ให้ลองรอสักครู่หนึ่งนะครับนะครับ เมื่อทุกท่านนะครับทำการ create โปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Myfxbook ก็จะทำการดึงข้อมูลนะครับ การเทรดของเราทั้งหมดมาไว้ใน Myfxbook นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ refresh นะครับหน้า Myfxbook หนึ่งรอบนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทุกท่านไปที่ Portfolio ตัวนี้นะครับ ตัว Portfolio ที่ผมตัวอย่างนะครับ ในการ add เมื่อกี้นะครับ อาจจะไม่ตรงกับตัวที่ Portfolio ที่ผมมีนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ add ซ้ำนะครับ มันไม่ให้ add ซ้ำนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราหลักๆเราก็มาดูเลยนะครับว่า Portfolio ของเรานะครับดูยังไงนะครับ ไปที่มุมซ้ายนะครับ ไปที่ Portfolio นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตัวที่ทุกท่านนะครับ ได้เพิ่มโปรไฟล์เข้าไปนะครับ ตัวชื่อ Portfolio ตัวนี้นะครับ ก็จะตรงกับชื่อที่ท่านตั้งตั้งตอนที่เราจะ add Portfolio เข้ามานะครับ เมื่อเราได้นะครับ ผลการเทรดของเราแล้วเราก็มาดูนะครับว่าเขาวิเคราะห์กันยังไงนะครับ มาดูที่ตรงนี้นะครับ gain นะครับ gain ก็คือการเติบโตของพอร์ตนะครับ ก็คือบวกไปแล้วเท่าไหร่ Absolute gain ตัวนี้จะมีการคำนวณนะครับ ก็จะนำ ผลกำไรที่ได้นะครับ มาหารด้วยทุนนะครับ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนการคำนวณนะครับ ก็ให้ทุกท่านไปดูที่เนื้อหาในหน้าเว็บไซต์ของ EA Million นะครับ ผมจะสอนการคำนวณไปแล้วนะครับ Daily นะครับก็คือการเทรดนะครับในแต่ในแต่ละวันนะครับ ระหว่างวันที่เราเทรดมานะครับ อันนี้คือเป็นเดือนนะครับ ก็กำไรไว้เท่าไหร่นะครับแล้วด้านนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ขาดทุนสะสมนะครับ แล้วก็จะมีตัว balance นะครับ profit กำไรไปแล้วเท่าไหร่ครับ ลืมบอกไปนะครับ ตัว absolute gain นะครับ จะตัวเลขจะน้อยลงเมื่อมีการถอนกำไรหรือว่าทุนออกไปแล้วนะครับ เอาง่ายๆถ้าเราถอนถอนเงินออกจากพอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็จะลดลงเรื่อยๆ เพราะว่ามันคำนวณจากเงินทุนนะครับ หรือว่าคำนวณจากคำนวณจากกำไรและเงินทุนนะครับ คือหากมีการถอนเงินออกไปแล้วนะครับ กำไรอาจจะลดลงนะครับ มันก็ตัวคูณก็จะน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะบวกน้อยลงนะ เพราะว่าผมมีการถอนไปแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับ เมื่อเวลาเท่าไหร่ไปนะครับ ส่วนนะครับข้างล่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ในระหว่างวันที่เราเทรดนะครับ ตัว Advanced นะครับ Statistic นะครับ ตัวนี้นะครับจะบอกว่าเราเทรดไปแล้วเท่าไหร่นะครับจำนวนการ pip ที่วิ่งไปแล้วเท่าไหร่นะครับ มี ค่าเฉลี่ยนะครับ ชนะค่าเฉลี่ยแพ้นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมด สามารถนำไปวิเคราะห์ระบบเทรดของท่านได้เลยครับ ถัดลงมาข้างล่างนะครับ Monthly นะครับ Analysis Analytics นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นผลการเทรดนะครับ ใน ภาพรวมนะครับว่าเราเทรดไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ เรามีการเติบโตของพอร์ตแล้ว เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการเติบโตของพอร์ตโตขึ้นเรื่อยๆในส่วนของเดือนนี้นะครับเราเพิ่งจะเริ่มเทรดไปไม่กี่ไม้นะครับ ก็ยังวัดผลไม่ได้นะครับ ยัง ยังไม่มีการเทรดต่อครับ ยังเทรดเพียงไม่กี่ไม้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการดู Myfxbook คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะลืมบอกไปนะครับใน Summary นะครับ จะบอกละเอียดขึ้นนะครับ ในการในคู่เงินที่เราเทรดนะครับ มีคู่เงินอะไรบ้างครับ แล้วเราเทรดไปแล้วกี่ไม้กี่ครั้งนะครับ ชนะแพ้เท่าไหร่นะครับ เราลองกดที่เทรดดูนะครับโอเคนะครับคู่เงิน เอ เอ็น นะครับ มีการเทรดไปแล้วทั้งหมด สี่สิบแปด ครั้งนะครับ ชนะอยู่ที่ สี่สิบ ครั้ง แพ้อยู่ที่ แปด ครั้งนะครับ ก็ถือเป็นการเทรดที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับ มาดูต่อมาบ้างนะครับ เอ็น ซี นะครับ เอ็น ซี เทรดไปแล้วทั้งหมด สามสิบเอ็ด ไม้นะครับ ชนะ ยี่สิบสาม แพ้ แปด ตัวนี้ก็จะบอกละเอียดขึ้นนะครับ ก็บอกไปถึง long กับ short ด้วยนะครับ ว่าเรา buy เรา sell ไว้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ทุกท่านก็ต้องไปลองเล่นดูนะครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับหาก ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรืออยากจะเรียนรู้เทคนิคดีๆนะครับ สาระน่ารู้ดีๆนะครับ สามารถกดติดตามช่อง EA Million ของเราได้นะครับ ทางเราจะมีการอัปเดตนะครับข่าวสารและเทคนิคสื่อความรู้ดีๆนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ